สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง gorilla TV ด้วยนะครับผม โอ้โหบอกเลยนะครับผมไม่คาดคิดว่าจะมาในรูปแบบนี้นะครับผมกับดาบคาตานะใหม่นะครับผมบอกเลยได้กันแบบฟรีๆยกเซิร์ฟนะครับผมเพียงแค่ top up นะครับผมและพี่จะบอกเลยว่าดีหรือไม่ดีนะครับผมบอกได้คำเดียวว่าเฮ้ยมันโอเคนะมันใช่เลยนะมันเป็นสไตล์ที่แบบเฮ้ยเคยรู้จักแบบบิ๊กไม่ใช่บิ๊กแบงบิ๊กแบงคือการระเบิดนะครับผมของดวงกลุ่มดาวอันนี้คือหลุมดำเรียกอะไรดีอะ อะไรไม่รู้อะแบบเหมือนแรงดึงดูดนะครับผมซึ่งดาบคาตานะตัวนี้นะครับผมจะเป็นการแบบเหมือนตรีมแบบหลุมดำจุดศูนย์รวมพลังงานอะไรแบบนี้นะครับผมเหมือนกาแล็กซี่กาแล็กซี่เหมือนประตูมิติอะไรประมาณนี้นะครับผมเป็นธีมเหมือนดวงกลุ่มดวงดาวพวกนี้นะออกสีม่วงม่วงชมพูชมพูนะครับผมถ้าพลังงานเยอะก็จะเป็นสีม่วงเข้มนะครับผมประมาณนี้เนาะซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการเก็บโทเค็นหรอกพี่เปิดให้ดูเฉยๆโอเคนะโอเคอย่าเพิ่งใส่ใจนะครับผมเดี๋ยวพี่อธิบายก่อนว่าคาตานะมันดียังไงครับตัวนี้นะครับผมซึ่งหนึ่งเลยดีตรงที่ top up ไม่เสียเพชรเก็บเพชรไว้ไปสุ่มซองควงนะครับผมซองควงอัพเวลด้วยนะ ประมาณนี้เลยพูดถึงคาตานะนะครับผมก็จะมีการเปลี่ยนโมเดลแล้วนะครับผมนี่เลยก็พี่ก็มีมา3ตัวนะ กับคาตานะอัพไออัพบ้าอะไรคาตานะอัพเวลไม่ใช่คาตานะเปลี่ยนรูปแบบดีไซน์นะครับผมก็คือเปลี่ยนโมเดลนั่นเองพวกนี้จะเป็นโมเดล เก่าๆเลยนะครับผมพวกคาตานะพวกนี้นะครับผมดูดิเห็นปะธรรมดา easy เลยนะครับผมนี่คาตานะ Hyper Boost นะครับผมสามารถเปลี่ยนสีได้นะอันนี้แซ่บเด็ดจริงนะครับผม แต่สำหรับน้องๆสายฟรีนะครับผมบอกเลย มันฟรียังไงพี่มันต้องเสียตังค์เติมเพชรใช่ครับผมแต่เราอย่าไปคิดตรงนั้นสิพี่ก็จะบอกว่ามีแอปดีๆแจกบัตร TrueMoney ด้วยและก็อย่าเพิ่งไปคิดว่าเฮ้ยพี่ผมต้องเติมหาเงินจากไหนก่อนเดี๋ยวพี่บอกนะครับผมดูคาตานะตรงนี้นะเป็นมีก้อนพลังงานอยู่ตรงกลางเห็นไหมเป็นสีชมพูชมพูนะครับผมซึ่งอันนี้โคตรดีบอกเลย มันดีจริงเว้ย คือเปลี่ยนโมเดลเว้ย เป็นโมเดลฉลองครบรอบ 5 ปีนะครับผม Free Fire นะครับผม ซึ่งครั้งที่แล้วจะเป็น ดาบแห่งเสียงเพลงสีชมพู นั่นแหละ คือมันไม่สวยนะครับผม อันนี้คือให้ดูดิรูปทรงมันแบบเหมือนกาแล็กซี่เหมือนกลุ่มพลังงานนะครับผม อันนี้สวย แล้วก็สำหรับคนที่เติม1เพชรจะได้ท่าทางเต้นน้องนาคนะครับแบบนี้เลย เอาไป dance กับ justin bieber นะครับผม โอ้โห โคตรจะดีบอกเลย ย้ำนะดีนะครับ ดีเลยนะครับ 499 เพชรนะครับสำหรับคนที่ไม่มีนะครับผมไม่มีตังค์เติมเพชรนะครับผม ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม บอกเลยนะครับผมคือมันดีจริงดีจริงๆนะคือแบบว่ามันเปลี่ยนโมเดลด้วยแล้วมันก็เป็นดาบแบบใครเห็นก็เฮ้ยคนนี้มีดาบ คาตานะฉลองครบรอบ 5 ปีนะครับผมอ่ะพี่ทำการ top up เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมซึ่งใช้บัตร TrueMoney แบบฟรีๆที่รับมาจากแอปแอปหนึ่งนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมก็เติมไปเลยไม่ต้องคิดมากนะครับผมก็คือเงินก็เงินฟรีนะครับผมประมาณนี้เลยและยังรับแบบโหนาคน้อยอีกนะดูดิน่ารักน้องเขาน่ารักนะครับผมเต้นเดี๋ยวเอาไปเต้นกับ justin bieber นะครับผมประมาณนี้เลยเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับผมดาบคาตานะตัวนี้เลยนะครับผมพี่กดรับแป๊บหนึ่งนะ คาตานะตัวนี้นะครับผมนี่ฉลองครบรอบ 5 ปีนะครับผมนี่ใครเห็นก็จำได้นะครับผมดูดิฟูบ เอฟเฟกต์อาจจะไม่อลังการแต่อีตรงแท่นพลังงานโคตรแจ่มนะครับผมบอกเลยถือว่าดีรับฟรีด้วยนะครับผมเพียง top up นะครับผม มาตั้งใจฟังนะครับสำหรับคนที่ไม่มีเงินเติมเกมนะครับผมหรือหาเงินเติมเกมแบบฟรีๆพี่ขอแนะนำเลยเขาแจกบัตรทรูแบบฟรีๆเลยนะครับผมขอแนะนำแอปนี้เลยตั้งใจดูนะครับตั้งใจฟังนะครับผมนี่เลย
สวัสดีครับผมสำหรับคนที่หาเงินเติมเกมแบบฟรีๆด้วยบัตร True Money แบบฟรีๆครับขอแนะนำ Happy Dummy นะครับผมแอปนี้ครับแจกบัตร True Money แบบฟรีๆดูที่ coin เป็นหลักนะครับสมมุติเรามี coin เยอะใช่ไหมเราทำไงต่อกดไปที่ข้างล่างครับแลกบัตร True Money นะครับผมมาเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมว่าจะได้ยังไงสำหรับคนที่สนใจลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างเลยนะครับผมรายละเอียดอยู่หน้าช่องนะไปดูนะโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมก็ให้กดไปที่สีม่วงนะครับผมทำการแลกไว้เรียบร้อยใช่ไหมแล้วก็กดที่บันทึกคัดลอกเลขบัตรทรูมานะครับผมตรงนี้เลยนะครับผมที่เราแลกมาแบบฟรีๆเพราะเก็บ coin ใช่ไหมทีนี้ก็นำมาใส่ตรงนี้นะครับผมนี่นำมาใส่ตรงในเว็บของการีน่านะครับผม ทีนี้เรากดเลยปุ้ม แป๊บเดียวเพชรเด้งเลยนะครับผมเป็น 1,300 เลยนะครับผมโอ้โหไม่ธรรมดาเลยนะครับผมสำหรับคนที่สนใจนะครับผม หาบัตร True Money แบบฟรีๆลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างเลยสำหรับคนที่ใส่โค้ดพี่นะครับรับไปเลย 1,000 coin นะครับผมเก็บไว้แลกบัตร True Money เนาะโอเคอย่าลืมไปโหลดกัน โอเคครับก็ประมาณนี้เลยนะครับผมกับดาบคาตานะตัวนี้นะครับผม ถือว่าดีเลยนะครับผมแจกฟรีด้วยนะครับผมเพียง top up นะไม่ต้องเอาเพชรไปซื้อนะครับผมมันได้ฟรีนะเดี๋ยวมันมาขายอีกทีมันจะแพงนะครับผมหรือมันไม่มาอีกเลยก็ไม่รู้นะครับผม <coughs> แล้วเอาเพชรไปสุ่มซองควงเอานะครับผมย้ำนะครับไปสุ่มซองควงอัพเวลนะมันจะมาไม่ผูกนี้กับปลืนนี้แหละก็เตรียมตัวให้พร้อมนะครับผมก็สำหรับคนที่เป็นสายเก็บไอเทมนะครับผมสายฟรีก็ทำได้นะครับผมมีแอปดีๆแจกบัตร True Money ไปเติมเกมนะครับย้ำกิจกรรมนี้สิ้นสุดโน่นเลยนะครับผมเดือนหน้าเลยนะครับยังทันนะครับผมก็ 499 เพชรนะครับผมบอกเลยนะโคตรจะดีนะครับผมก็ประมาณนี้เลยเนาะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะโอเคเดี๋ยวเรามารีวิวทางหน้าของดาบแบบละเอียดสักนิดนึงนะก่อนจะไปนะครับผม แต่บอกเลยว่าดีนะครับหนึ่งมันเปลี่ยนโมเดลถ้าเกิดมันไม่เปลี่ยนโมเดลดีพี่ไม่เอานะบอกเลยนะแล้วมันมีไอ้ก้อนสีม่วงๆนี่ถือว่าดีเลยนะครับผมดูกัน นี่เลยนะครับผมเจ้าคาตานะตัวนี้เลยนี่เห็นป้าฉลองครบรอบ 5 ปีนะครับผมเป็นสีม่วงอันนี้ก็คือ Hyper Book นะครับเปลี่ยนโมเดลสามารถเปลี่ยนแสงได้ด้วยอันนี้ก็ดีอันนี้ก็ดีอีกนะครับผมเป็นคาตานะไฟนะครับผมมีกระโหลกแล้วอันนี้ก็เป็นสีม่วงเหมือนแบบลุ้งๆหน่อยนะครับผมซึ่งดีหมดเลยซึ่งพวกนี้จะเปลี่ยนโมเดลซึ่งถ้าไม่เปลี่ยนโมเดลดิพี่ไม่เอาและดูนะครับเอฟเฟกต์ของมันก็คือเป็นดาบแล้วก็มีเหมือนว่าเหมือนกลุ่มดวงดาวรอบดาบอีกทีนึงแล้วก็มีก้อนพลังงานอยู่ตรงแท่นด้ามจับหรือตรงนั้นนะคือมันเหมือนแบบดาบมันมีพลังนะครับผม ก็คือว่าโอเคเลยจริงๆถ้าเกิดในนี้มี lightsaber นะ จริงปะ โคตรจะเท่บอกเลยนะครับผมโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมกับดาบคาตานะตัวนี้นะใครมีก็เท่นะครับผมและแจกฟรีเอ้ยไม่ได้แจก
รับฟรีด้วยนะเมื่อ top up นะครับผมประมาณนี้เลยเนาะก็จัดกันได้นะครับผมใครไม่มีตังเติมเพชรนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับผมบอกเลยนะครับผมโคตรจะดีนะครับผม ไปกันต่อนะครับผมสำหรับกิจกรรมทางด้านของฉลองครบรอบ5ปีนะก็ทำกันให้หมดนะครับผมเดี๋ยวเนี่ยทำมาเรื่อยๆแล้วจนถึงนี่เลยนะครับผมแคปซูลฮีโร่นะครับผมตัวนี้ น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับผมจะเป็นการแจกทางด้านของ justin bieber นะเข้าไปทำกิจกรรมกันเนาะโอเคก็ประมาณเลยส่วนโทเค็นนะครับผมแลกให้หมดนะครับผมเดี๋ยววันที่27จะเปิดทำการแลกอีกนะครับผมแลกในที่นี้คือแลกอะไรก็แลกของต่างๆในนี้นะครับผมก็จะเป็นทางด้านชุด Monster Truck นะครับผมรถบรรทุกนะครับผมไอรถใหญ่นะแล้วก็แผ่นเสียงครบรอบ5ปีนะครับผมซึ่ง โอ้ยบอกเลยว่ากิจกรรมดีจริงๆนะสำหรับสายฟรีไอที่แจกฟรีก็แจกเยอะนะครับผมไอที่เสียตังก็มีเยอะนะครับผมแต่ไอเสียตังนี่ไม่ต้องกังวลเลยถ้าเกิดใครมีแอปหนึ่งนะครับผมก็ Happy Dummy นะลิงก์อยู่ด้านล่างนะแอปเขาดีจริงๆนะครับผมดูดิพี่คือไม่ต้องกังวลเลยนะครับผมพี่ไม่เคยใช้เงินตัวเองเลยนะคือใช้เงินจากไอบัตร TrueMoney ไปเติมนะครับผมย้ำนะครับผมมันเพชรสีม่วงนะจะมาที่27อีกนะครับผมก็คือเปลี่ยนรูปแบบแล้วนะครับผมรูปแบบที่นี่คือเปลี่ยนไอเทมต่างๆที่อยู่ในร้านนะครับผมใครอยากได้อะไรก็เอานะครับผมพี่ก็ไม่ค่อยได้เล่นก็คือเอาแค่เคียวสีฟ้าเนี่ยแหละมาถือโกโก้เท่ๆนะครับผมบอกเลยโคตรจะเด็ดนะครับผม ก่อนจะไปนะครับผมบอกเลยนะครับผมสำหรับคนที่ไม่มีตังเติมเพชรนะครับผม499เพชรนะลิงก์อยู่ด้านล่างเลยกิจกรรมการ top up นี้สิ้นสุดเดือนหน้านะครับผมสิ้นสุดก็คือเดือนหน้าวันที่1มาสิงหากันยาโอเคประมาณนั้น1กันยาน่าจะหมดหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วเอ้าเพชรเข้ามาอีกแล้วเห็นปะ หลอกเล่นพี่กดเองนะครับผมพี่ก็ทำการกดอีกเครื่องนึงก็เติมด้วยบัตร True Money ให้มันหักใน True Money เนี่ยครับผมโอเคไหมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมดูดิโหชีวิตมีแต่เพชรนะครับผมใครอยากมีเพชรแบบพี่ก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับผมโอเคเจอคลิปต่อไปสำหรับคนที่อยากได้คาตานะนะไม่มีเงินเติมเพชรนะลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับผม